อ่ะก็สวัสดีชาว Clash of Clans นะ เฮ้ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นอ่าโมบานะ เราจะ พาผมเชื่อได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกม วัยเด็กของทุกๆคนนะ ก็คือ Clash of Clans นะ ก็คือผมไม่ได้เล่นเกมนี้ประมาณอืม สี่ห้า ปีแล้วนะทุกคน เออ ก็คือมันยังอยู่นะทุกคน <laughs> ก็คือผมเซฟไว้ใน Gmail นะเกมตัวนี้เนี่ย เห็นไหมชื่อก็ยังเหมือนเดิมนะ ชื่อผมนะทุกคนนะ เออ โอเค มาเข้ามาหน้าแรกผมอัปเดตอะไรเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน มา มันเข้ามาเป็นหน้านี้ โอ้โห ถึงบุกยับเลยทุกคน โอ้โห พูดอะไรเยอะ อะไรอะไร ทำไมก็ข้ามไปเลยนะ โอเค การเข้ามา เนี่ย ให้ดูภาพรวมๆนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน เออ บ้านผมก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็แค้นคืนอะไรก็ไม่มีแล้วทุกคน <laughs> ก็คือเพื่อนๆออกไปหมดแล้ว <laughs> เนี่ย โอเค ผมจะเก็บเนี่ย อันนี้เป็นเงินนะทุกคนนะ โอเค ผมก็มี อ่า คิงนะ คิงเลเวลสี่สิบสามนะทุกคน เออ จนลืมไปเลยว่าเลเวลเท่าไหร่ อันนี้อัพได้เปล่า โอ้ น่าจะอัพได้อีกนะทุกคน อันนี้ผู้ครอบคลุมนะทุกคนนะ แล้วก็มีควินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวควินอยู่ไหน โอ้ โอเค ควินก็อยู่นี่นะ เดี๋ยวเอาม่วงนะ เดี๋ยวเอาน้ำดำนะทุกคน เก็บหมดละ เออ <laughs> เดี๋ยว อ่า จะพาทุกคนไปบุกนะ จากหนึ่งตา โอ้โห โคตรเยอะ เดี๋ยวอัพ อัพอะไรเพื่อนๆ ก็คือมันน่าจะจำหมดแล้วนะทุกคน อันนี้ก็อัพไม่ได้นะ ต้องอัพบ้านใหญ่ขึ้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดู อ่า กองทัพกันนะทุกคน เดี๋ยวดูกองทัพของผม เฮ้ย มันไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้ อันนี้เปล่า โอเคนะ น่าจะเป็น น่าจะใช่ตัวนี้แหละทุกคน เออ เนี่ยก็คือ เดี๋ยวเราบูตอีกได้เปล่า แล้วก็เอาเป็นตัวนี้ โอเค ค้นหา เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะทุกคน ไม่รู้อีนูอีหนีอะไรนะ ก็คืออัดให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไงอะไรทำไม หรือว่าใครรู้อะไรยังไงทำไมนะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะ ก่อนที่เราจะไปบุกโจมตีนะ ทุกคนก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะ เออ ถึง หนึ่งพัน ซับนะทุกคน เออ นะ อันนี้อะไร โอ้ อันนี้ก็คือห้องทดลองนะทุกคน ห้องทดลองวิจัย โอ้โห ยังตัวนี้ไม่จำอะไรทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะอัพนะ กี่วันอะอัปเกรดเลเวลแปด กี่วันวะบอกโอ้สองวันกับสิบสองชั่วโมงก็คือสองวันครึ่งนะทุกคน อัพไปเลย เนี่ยโหผมก็มีเพชรยังเหลือนะทุกคน ก็คือ เอาง่ายๆคือ อะไรที่เราเสียเงินเราจะไม่ทำนะทุกคนก็คือเล่นฟรีอันนี้ผมเล่นฟรีผมเล่นตั้งแต่เด็กนะเกมตัวนี้นะทุกคนเออตั้งแต่เด็กเลยนะ มาเดี๋ยวเราไป โจมตีกันเลยนะค้นหานะดูฐาน หน้าอ่าฐานในสนใจที่จะโจมโจมตีนะก็บุกไปได้เลยฮู้ทำไมคนหาช้าจังวะหรือว่ามีคนเล่น <laughs> เฮ้ยหรือว่าจริงๆวะ จริงๆวะโอ้โหมาแล้วทุกคน ฐานนี้ก็มี เงินสามแสนแล้วก็ น้ำม่วงนะคือแสนกว่า ไม่เอา กดถักไปนะ ก็คือไม่ตรงอ่ะเออคือน้อยเกินอ่ะไม่คุ้ม <laughs> ถ้าตีเอาตีเอาอะไรนะตีเอา เอาดาวป่ะก็ได้อยู่นะตีเอาแต้มนะมันก็ได้นะ โอ้โหฐานนี้ทำไมมันตึงจัง ฐานนี้ก็ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขันนะสี่ขันนะทุกคน ได้แต้มสี่ขันถ้าเราตีไม่ผ่านก็ลบสามสิบหกเลยกันเลยทีเดียว มันไม่น่าได้นะทุกคน <laughs> โอ้โหตัวนี้สนใจว่ะทุกคน คือห้าแสนน้ำดำห้าพันโอ้ไม่รอดนะ เดี๋ยวผมจะ เข้าอ่า เข้าข้างล่างนะทุกคนเข้าอ่า เนี่ย เดี๋ยวผมจะ ปล่อยคิงไปก่อนนะปล่อยคิงนะทุกคน แล้วก็ตามด้วยนี้แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้ให้ตัดออกนะ ก็วางระเบิดไปนะ โอเคปล่อยไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็ปล่อยเต็มที่กันเลยทีเดียวนะทุกคน เรากดแทรกแข็งตรงนี้นะ แล้วกดเพิ่มนะตัวนี้เป็นน้ำยาเพิ่มนะทุกคน ผมบุกจะเป็นบุกสไตล์ไงนะ โหกินงามอ่ะทุกคน เฮ้ย โอ้น่าจะได้อยู่นะทุกคน ไม่น่ารอดอ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่น่ารอดนะทุกคน ดู เห็นป่ะ ที่มีจอใหญ่อยู่นะ โอ้โห อยากให้ทุกคนดูอ่ะ <laughs> ไม่น่ารอดอ่ะเพราะเปิดทุกอย่างอ่ะ เออ ก็สามดาวไปเลยสิคะ เนี่ย โอ้โห โคตรตึงจัดอ่ะ สามดาวอ่ะ การบุกครั้งแรกนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็คือฐานมัน เรียกว่าอะไร ฐานมัน ไม่เหมาะสมกับ อ่า ทหารผมไง เออ ก็คือถ้าเลเวลสิบ สิบเอ็ดเนี่ย เฮ้ย ก็เหมาะสมกันอยู่นะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน กับคลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะ การสไตล์การบุกของผมนะ เดี๋ยวผมจะ ซื้อฮีโร่ไว้นะทุกคน เอาเป็น เนี่ย เอาเป็นสไตล์เนี้ยนะ ปึ๊บ ฝึกไปแล้ว โอเค อ่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะ